เอาละครับทุกคนครับวันนี้พบกับผมนะครับ BEST BCHER นะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม อะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้นะก็นะครับเป็นเกมทำ ซูชินั่นเองนะครับทุกคนครับก็นะเป็นเกมแบบ นะก็ไปดูในเกมเอาดีกว่านะครับว่าแล้วกูจะสาธยายทำไมวะโอเคเราไปเริ่มกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงครับโอเคดูจากนะครับเริ่มแรกนะครับก็จะมีลูกค้าใช่ไหมเสื้อสีจะฟ้าๆใส่หมวกมีตาโตๆเนี่ย ที่กำลังสั่งซูชิไอ้นี่ใช่ไหมโอเคไปเริ่ม โอเคมาละ กดอะไรวะเนี่ยอ๋อพันโอเคเข้าใจ good good girl แซลมอน ว้าวมันเขาเรียกว่าอะไรซูชิไหม เห็นแต่แบบที่มันแบบ อะไรแบบนี้มันไม่ใช่ซูชินะที่มันยาวๆก็ซูชิอะไรเนาะ โอเค นะเจอไปแล้วหนึ่งอัน ว้าวไม่ใช่เนี่ยโอ้กดได้เงินด้วย ว้าวจ้าได้เงินมา128 บาทนะ โอเค เกมมันก็มีแค่นี้ละนะทุกคนนะ อย่าหาอะไรจากเกมนี้เลยนี่เชี่ยนี่อะไรเนี่ย อุ้ย เครื่องปรุงเหรอ ซัดโฆษณากูแม่ เกมที่มีเครื่องปรุงแบบเอ้ย ทุยสัตว์ เกมที่มีโฆษณาแบบนี้ครับก็ต้อง พี่เดชเล่นนะครับทุกคนเพื่อความสนุกสนานเนาะแล้วเชี่ยนี่อะไรเนี่ยไม่ใช่แค่ทำซูชิงั้นหรือ อ้อยกระตุกโอ้โหโทรศัพท์กูโอ้เหี้ยโอ้โทรศัพท์กาก ควายอะไรเนี่ย โอ้โหบังคับยากยิ่งไหมแล้วที่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยปลาหมึก พริก ไม่คิดจะทำให้พริกมันดูดีกว่านั้นเลยหรือไงวะไอ้เหี้ยนี่เลย <laughs> สั่นออกมาจากต้นอย่างงี้เลยโอ้โหน่ากินตรงไหนวะเนี่ยอร่อยไหม โอ้โห มีเสือกชอบใช่สัตว์โอ้โหพ่นไฟได้ไอ้เหี้ย โอเค เช่นเนี่ย ปลาแล่ปลาเหรอโอ้โหโอ้แล่ได้ทุเรศมาก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มีโค้งด้วย โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวต้องเข้าไปอีกนี่ไงมีโค้งด้วยเหี้ย นี่ไงแล่เข้าไปนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอเค วางแป๊บแป๊บแป๊บ <laughs> แม่งยาวไม่เท่ากันด้วยเหี้ย ใส่พริกลงในน้ำจิ้มนี่ไงโอ้โหมึงเผ็ดตายแน่ไอ้เหี้ย ใส่เรียกว่า <laughs> ขอเรียกกันว่าใบกะเพราแล้วกันนะใส่ใบกะเพราลงไป โอ้โหเสือกชอบเฉยเลยมึงชอบอะไรเผ็ดๆก็ไม่บอกนะ Surprise box บล็อกกล่องเซอร์ไพรส์ <laughs> ที่มาทำควยอะไรเอาเรื่องทำไมวะตัดคอลูกค้าอะไรอย่างงี้ จืบ จืบ จืบโอ้มีซอยด้วยเฮียมึงจะกินไหมล่ะแบบนี้เนี่ยฮะกินไหมสัตว์อร่อยนะ โอ้โห กูเชี่ยเลยโอ้โหเฮ้ยแต่มันก็ดูสวยดีนะ มีดาวด้วยเฮีย เฟี้ยวไปอีกแบบ มีอัญมณีด้วยโอ้โหอาหารคนรวยของแท้ เย็ดโอ้โห เยอะมากสัตว์ เยอะเกินไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อู้ดีทิปด้วยอ่ะสุดยอด อะไรเนี่ย รูมเปลี่ยนห้องใหม่ได้โอ้โห ยอดมีโต๊ะนั่งด้วยอ่ะอัปเกรด เกรดมีเงินอยู่นิดเดียวก็จะอัปเกรดนี่เฮียนี่อัปเกรด นี่ก็อัปเกรด surprise box อะไรวะ ถาดเหรอ ช่างแม่งเหอะไป มากินหมี่เกี๊ยวไหมน้องชาย หมี่เกี๊ยว นี่ไงหมี่เกี๊ยว รู้ที่การทำอะไรเหี้ยก็แค่อยู่เฉยๆ นะวางมือเฉยๆไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมันก็จะตรงเองของมัน เชี่ยอะไรเนี่ยกระเทียมเหรอ แล้วก็ใบกะเพราโอเคอร่อยบอกเลยอร่อยมาก กินไปเด็กเหี้ย นี่ไง นี่ไง โอเค โบนัสไอ้ unlock ด้วยเหี้ย เครื่องทำชูชิ อ๋อไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงไอสัตว์เอ้ยไม่ต้องทำให้ตรงด้วยเนี่ยรู้ที่ละรู้ที่โอเคเอ้ยเท่ดีนะ เอ้ย ไอสัตว์ทำไงให้มันเป็นแบบนั้นได้วะ ก็เฟี้ยวดีไปอีกแบบนะแล้วมันยาวจังวะ นี่ไง แล้วก็ต้องมาหั่นใช่ไหมเนี่ย ต้องปรุงลงปรุงรสว้าวพริกเยอะๆนี่ไง นี่ใส่จิ้มในซอสใบกะเพราอีกนิดหน่อยโรยใบกะเพราลงไป แบบนี้ <laughs> สัตว์ บอกเลย ไม่ไหม้อ่ะไอ้เหี้ยกลัวไม่ไหม้แน่นอนอ่ะไหม้เกรียมเลย สัตว์ปากมึงอะไหม้เกรียมเลย surprise box ไอ้สัตว์กลัวเครื่องตัดอันนี้ไฟฟ้าแม่งยังอะไรนะเครื่องตัดไม้ไฟฟ้าเหรอที่ตัดไม้ไฟฟ้าช่างแม่งเหอะแม่งยังแบบหนักแล้วเหี้ยนี่เหี้ยเลยขวานก็มาไอ้เหี้ย เอ้ย โอ้ โอ้โอ้เชี่ยนี่อะไรวะเอ้า มันคือตะปูอ๋อกูว่าอยู่ไอ้สัตว์ เหี้ยให้ลูกค้ากินตะปูเหรอ ได้นะขวานจึ๊บ ชึบโอเค กินตะปูไปครับ คอมึง มีกระเทียมด้วยเหี้ย เฮ้ยใบกะเพราโอเคใบกะเพราแล้วก็กระเทียม สัตว์กูไม่น่าใส่ตะปูลูกค้ากินเลย ไปของใหม่ทุกคนดูของใหม่กันคืออะไรวะของไม่ใหม่นี่หว่า ไอ้ขวานหัน ไม่ใช่ไอ้ขวานหั่นเฉยเหี้ยโอ้มันเทิงเลยเหี้ย โอเคกูรู้ทิกแล้วกูรู้ทิกกูทำเป็น นี่ไงนี่ไงต้องสไลด์ลงอีกนิดนึง นี่ไงต้องแบบนี้นี่ไงนี่ไงโอ้ 100% แล้วโอเค เต็บตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหไม่เท่ากันดิไอสัตว์ แป้ง เฮ้ยมีที่ขูด ไอสัตว์ที่ขูดไอสัตว์ซัมปูเสียวเลยเย็ดแม่ ไอสัตว์เอ้ย ก็พูดโอเคโอเคโอเค เสร็จแล้ว โอเคโอเค เต้นด้วยเฮีย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับและก็นะครับตอนนี้ก็ถึง272 sub แล้วครับโอเคก็นะครับอย่าลืมติดตามให้ถึง200 sub ด้วยนะครับทุกคนครับโอเคจะทำคลิปไปเรื่อยๆครับโอเคบ๊ายบาย
Ah. Ah. Ah.